ฮัลโหล ฮัลโหล โยเย สวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะเมาส์มอยเรื่องของงานถักงานฝีมือ โอเค ตุ๊กตาที่เราเห็นณตรงนี้นะคะ ก็คือตุ๊กตาเด็กอ้วน BJD นั่นเองนะคะ มือใหม่หัดเล่นตุ๊กตานะคะ อาจจะยังไม่รู้ว่าจะต้องเปลี่ยนพาสมือกันยังไงนะคะ วันนี้ขวัญก็มาสาธิตให้ดูกับการเปลี่ยนพาสมือกันค่ะ อ๋อก่อนที่เราจะเปลี่ยนพาสวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องมีเลย สิ่งแรกก็คือพาสมือนะคะ เป็นประมาณนี้นะ จริงๆมันก็ต้องควรที่จะสีเดียวกันนะ แต่อันนี้คือ sample นะคะ อันนี้จะออกเป็นสีขาวอมชมพูนะ ก็ไม่ได้สีเดียวกับตัวน้อง อย่าเพิ่งดราม่านะคะ เป็นตัวงาน sample ให้ดูกันนะคะ อุปกรณ์ชิ้นที่2ที่เราจะมีกันก็เลยคือตัวเขาเรียกอะไรคลิปหนีบกระดาษนั่นเองนะคะ ใครไม่มีตัวคลิปจะเป็นตัวลวดตัวเข็มตัวปากกาอะไรก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าชิ้นเล็กขนาดนี้นะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ในตุ๊กตาที่มีขนาดไซส์ที่มันเล็กกว่านี้นะคะ ก็คือมันเข้าไปงัดกับตัวยางได้นั่นเอง โอเค พูดกันเยอะละ เราไปเปลี่ยนพาสมือกันเลยค่ะ โอเค ก็เริ่มต้นจากการง้างเขาออกมานะคะ ง้างมือเขาออกมาเราจะเห็นตัวยางเนอะ เราก็จะเอาตัวลวดนะคะ สอดเขาเข้าไป ก็จะค่อนข้างยากนิดนึงสำหรับมือใหม่นะ อาจจะ สอดผิดสอดถูก ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม เดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาคัดกันอยู่ พอขัดกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ค่อยๆถอดตัวมือเขาออก เขาจะเป็นลักษณะออกมาแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นลักษณะเกลียวแบบนี้นะคะ ตะขอ จากนั้นแล้วเราก็เอาพาสมือที่เขาเป็นข้างเดียวกันนะคะ อย่าใส่คนละข้างนะคะ แล้วเราก็สอดเขาเข้าไปในตัว S ปึ๊บแบบนี้ จากนั้นแล้วนะคะ เราก็ ค่อยๆเอา เขาเรียกนะคลิปเอาตัวคลิปออกจาก เห็นไหมคะ เขาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกันอีกข้างนึงค่ะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ น้องอาจจะสีผิวไม่เหมือนกัน ก็เป็นตัวอย่างนะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ ที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้อัปเดตวิดีโอกันได้ตลอด ถ้าเป็นไปได้ก็ควรระวังหน้าน้องนิดนึงนะคะ ในช่วงขณะที่เปลี่ยน ไม่งั้นหน้าตาจะแหกแบบของขวัญนะจ๊ะ โอเค คลิปนี้ก็เป็น ไกด์ไอเดียให้กับหลายๆคนที่อยากจะลองเปลี่ยนพาสมือกันดู ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปกันก่อนค่ะ บาย